จะให้ไปดูรอบสองกันนี่นะคะจิ้งจกตอนวันเนี้ย จะกัดอีกสองตัวอีกตัวใหญ่เหมือนกันจะกัดเขาจะสู้เขาอีกแล้ว ไอ้แค่ไปกัดไอ้ตัวเล็กตัวใหม่เสร็จ มันจ้องจะกัดไอ้ตัวเล็กก่อน แล้วก็ไม่เลยไม่กัดไอ้ตัวเล็ก นายจ้องไปกัดไอ้ตัวใหญ่อีก แล้วไปกัดไอ้ตัวใหญ่อีก เนี่ย จะสู้ไอ้ตัวใหญ่อีกเราไปสู้ไอ้ตัวเล็กไปแล้วจ้องจะสู้ไอ้ตัวเล็กจ้องจะกัดไอ้ตัวเล็ก จ้องไอ้กัดไอ้ตัวเล็กวันนี้จิ้งจกสามตัว จะไปกัดไอ้ตัวที่สามอีกกัดไอ้ตัวใหม่อีก มันกัดเห็นตัวใหม่มาไม่ได้มันก็กัดไอ้ตัวใหม่อีก แล้วก็กัดไอ้ตัวเดิมอีก จะสู้เขาเหมือนเดิมอีกเหมือนเดิมเหมือนตอนนั้นเหมือนเดิมแหละเหมือนแบบตอนนั้นที่ถ่ายไปอ่ะวันที่พี่ถ่ายไปจะให้ดูจิ้งจกรอบสองอีกนะคะ เดี๋ยวจะให้ไปดูจิ้งจก จ้องจะกัดเขางับเขา ให้ไปชมไปดูกันเลยค่ะไปเยี่ยมเลยค่ะ ไม่แกว่งหางกันอีกจะกัดกันอีกแล้ว กัดอีกแล้วว้ายกัดกันใหญ่เลยแกว่งหาง นิ่งวิ่งอีก นี่ก็ แต่กัดสามตัวอีก แต่กัดน้องแต่ตัวใหม่แล้วมากัดตัวนี่อีกตัวเดิมอีก กัดตัวใหญ่กันเหมือนกันอีก กัดกันวิ่งหนีไอ้ตัวนี้บนสุดกัด ไอ้ตัวล่างสุดวิ่งแล้ววิ่งเข้าหลอดไฟแล้ว ไม่สนใจเลยนี่แงะมองเขาอีกกัดเขาอย่างเงี้ย กัดเขาดีนักโอ้ยจิ้งจก จ้องจะกัดเขาเนี่ยจะกัดอีกแล้วเนี่ยแงะมองอีกเขาจะกัดเขาอีกแล้ว เนี่ยน่ะมาอีกแล้ว ว้ายวิ่ง วิ่งหนีเลยไม่สนใจวิ่งแล้วจ้องจะกัดเขาวิ่งไปเข้านี่แหละ ไอ้ตัวนี้ไม่สนใจก็วิ่งไป ทำท่านี่กัดอีกเห็นแล้วกัดกันอีกวิ่งเลย กัดตัวนี้เสร็จวิ่งเลยไอ้ตัวนี้ก็วิ่งโอ้เห็นเขากัดก็วิ่งไปไม่ใช่จะกัดกันอยู่ด้วยกันก็กัดกัน อยู่แค่ตัวเดียวก็ไม่เป็นไร ก็คือเสียเชียร์ จ้องจะกัดเขาอย่างนี้อีกแล้ว แต่กัดอีตัวใหม่นะแล้วมากัดตัวนี้อีกตัวเดิมอีก ไปแล้ว